ครับ สวัสดีครับอ่าผมจะแนะนำการชำระบิล dtac รายเดือนนะครับ ผ่านระบบ sfpays นะครับ อ่าอันดับแรกนะครับ ให้ไปที่เมนูอ่าชำระใบแจ้งหนี้ออนไลน์นะครับ อ่าจากนั้นก็ไปอ่าที่ เลือกอ่ารายการชำระเงินเป็นโทรศัพท์แบบรายเดือนนะครับ จากนั้นเลือกอ่าประเภทการชำระเป็นอ่า dtac รายเดือนนะครับ อ่า จะปรากฏแบบฟอร์มครับ แล้วก็ให้ใส่อ่าเบอร์มือถือที่ต้องการชำระนะครับ อ่าครับ แล้วก็ใส่ยอดเงินที่ต้องชำระนะครับ อ่าครับ จากนั้นก็กดอ่า ตรวจสอบอ่าเบอร์โทรอีกครั้งครับ แล้วก็ยอดเงินให้ตรงกับที่ต้องชำระจากบิลนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มยืนยันครับ อ่าจะสรุปรายละเอียดการชำระนะครับ แล้วก็ให้ข้างตรวจสอบ แล้วก็ใส่หมายอ่าหมายเลข โอ ที พี ที่ได้รับทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องครับหลังจากนั้นก็กดปุ่มยืนยันการทำรายการนะครับ กดปุ่มโอเคครับ ครับ เราสามารถเช็ครายการชำระว่าสำเร็จหรือไม่ก็กลับไปที่เมนูครับ ประวัติการใช้ แล้วก็เลือกประวัติการชำระใบแจ้งหนี้ออนไลน์นะครับ อ่าตรงนี้สถานะของ dtac เรากำลังอยู่ใน สถานะกำลังดำเนินการนะครับ